สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกท่าน ครับ วันนี้เรามาสรุปนะครับเป็นข้อมูลนะครับ2ตัว แล้วก็3ตัวบนนะครับกันในงวดนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็น ข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อนะครับรางวัลเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับโดยจะใช้ ข้อมูล10หน่วยบนสูตรนี้นะครับที่ใช้งานจริงมานะครับหลายงวดกันแล้วนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีหลุดไป หลักร้อยนะครับ มีหลุดไปหลักร้อยนะงวดเดียวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับใน งวดที่35นะครับตอนนั้นยังเดินนะครับยังเดินต่อเนื่องมานะครับนะ ยังเดินต่อเนื่องมานะครับสูตรนี้ก็จะเอามาสรุปนะครับข้อมูลนะ สูตรนี้เราลงข้อมูลล่าสุดกันไปอยู่ที่งวดนะครับ <coughs> รางวัลนะเลขท้าย3ตัวบน605นะครับนะ2ตัวบนก็คือ05นะครับ05นะ แล้วก็งวดนี้นะครับเป็นงวดที่30 40นะครับงวดที่40เนาะแล้วก็ ตัวที่มานะครับก็คือเลข0นะครับที่หลัก10นะครับมีหลุดไปหลักหน่วยด้วยนะครับเนาะดังนั้นจึงจัดเป็นสูตร10หน่วยนะครับ มีไปหลักร้อยนะแล้วก็งวด72นะครับหลุดไป หลักหน่วยนะครับแล้วก็เข้าหลักร้อยด้วยที่เลข8นะ ในงวดนี้นะครับก็ กลับมาเดินที่หลัก10นะครับแต่เราก็จะถือเป็นนะสูตร10หน่วยแล้วกันเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรนี้ผมหยุดลงข้อมูลไปนะเพื่อนๆท่านใดที่ได้เก็บข้อมูลไว้นะครับเรามาคำนวณนะไปพร้อมๆกันนะครับงวดต่อมานะครับก็คืองวด530นะ เราจะคำนวณนะครับเพราะว่าเราหยุดคำนวณสูตรนี้นะหยุดคำนวณสูตรนี้กันไปนะครับตั้งแต่งวด72เนาะ922605นะครับเนาะ922605นะครับ มาดูงวดที่ผ่านมามันจะได้เป็นเลขอะไรนะครับ <coughs> 2ตัวล่าง16เลขหน้าครั้งที่2นะครับ281เลขท้ายครั้งที่1 947 <coughs> ผมมั่นใจสูตรนี้นะครับว่ามันจะเดินนะมันจะเดินต่อนะครับเราจะเอามาเป็นชุดสรุปบทเลยนะครับเลขที่เด่นในติดในสูตรนี้นะครับต้องมา10หน่วยให้เห็นแน่นอนนะครับ ใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งร้อยบน1ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะแล้วก็หน่วยล่าง2ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับ6บวกกัน2ครั้งได้12งวดที่ผ่านมานะครับ9บวก6ได้15 15บวก1ได้16 16บวก2ได้18 18บวก8ได้26 26บวก4ได้30 30บวก7ได้37 37บวก1ได้เท่ากับ38ได้ตัวเดิมนะครับนะ8นะบวก2คงที่ได้เท่ากับ10 0นะ0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก4คงที่ได้6งวดที่แล้วนะครับ2ตัวบนนะก็คือ30นะครับเข้าหลักหน่วยนะครับ8 0 1 2 6นะครับ3ตัวบนนั้นออก530นะครับเข้า10หน่วยนะถูกต้องแล้วที่เรา คัดมาเป็นสูตร10หน่วยนะครับงวดนี้เข้า0ที่หลักหน่วยนะครับเดินต่อเป็นงวดที่41นะครับ41งวดรวดผ่านมานะครับมีหลุดเข้าหลักร้อยงวดเดียวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีหลุดเข้าหลักร้อยงวดเดียวนะครับ <coughs> สูตรนี้ผมเริ่มนะครับนำมาเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับตั้งแต่งวดที่32นะครับนะเพื่อนๆท่านใดที่ได้รับชมข้อมูลอยู่นะครับก็ น่าจะ ได้ดูกันนะครับเนาะก็ผ่านมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดนะครับนะ10งวดมาดูงวดนี้กันนะครับแล้วก็จะไปสรุป2ตัวบนกันเลยนะครับ1 6 9นะครับ530 530 2ตัวล่าง62นะครับ <coughs> เลขหน้าครั้งที่2 384 384นะแล้วก็เลขท้ายครั้งที่1 780นะครับ780มาดูกันเลยนะครับ หลักแสน1ครั้งร้อยบน1ครั้งนะครับ10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง2ครั้งหลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย1คงที่ วันนี้จะเป็นเลขอะไรเอ่ยนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ1บวก5ได้6 6บวก6ได้12 12บวก4ได้16 16บวก8ได้24 24บวก8ได้32 32บวก0ได้32 32บวก1ได้33นะครับ3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7และก็7บวก4คงที่ได้เท่ากับ11นะครับ3 5 6 7 1 3 5 6 7 1นะครับ3 5 6 7 1นะครับโอ้ ชนหลัก10บนนะครับที่56เลยนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับชนหลัก10บนที่56เลยนะ ดังนั้น56นะครับ เป็นตัวเน้นเลยในงวดนี้นะ56นะครับชนนะ 3ทีนี้ติดหลักหน่วยมี3นะครับมี3เนาะมี7มี1นะครับมี3มี7มี1อ้าวจับชุดสรุปนะ2ตัวบนกันเลยนะครับนะหลักร้อยบนแอดฟันไว้ที่เลข2กับเลข4นะครับ จับชุดนะครับเต็มนะครับ2ตัวบนตรงนะครับก็จะได้03นะครับ09 01 07 53 59 51 57 63 69 61 67นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น83นะครับ89 81 87นะครับ10หน่วยนะครับ10หน่วยบนนะครับนะ10หน่วย3 5 6 7 1นะครับ 3 5 6 7 1นะครับฟันเด่นชนหลัก10ที่56นะครับเด่นชนหลักหน่วยที่3 7 1นะครับ ดังนั้นชุดเน้นนะครับ3 5 5 3นะครับ3 6 6 3นะ5 1 6 1 5 7 6 7นะครับ ก็เป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับ2ตัวบนนะครับแอดสรุปตามนี้เลยนะครับในงวดนี้นะครับนะ ฟันหลักร้อยบนที่2กับ4นะครับ2กับ4นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็จัดชุด3ตัวบน3ตัวบนนะครับ เริ่มที่2นะครับ2 5 3นะครับ2 5 1 2 5 7นะครับ2 6 3 2 6 1 2 6 7หลักร้อยที่เป็น4นะครับ4 5 3 4 5 1 4 5 7 4 6 3 4 6 1 4 6 7นะครับก็เป็นชุดสรุปนะครับข้อมูลนะ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตรงนะครับเน้นฟันไปที่53นะครับ63นะ51 61 57และก็67นะครับเลขเด่น10หน่วยบนนะครับใช้งานจริงนะตามนั้นนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านหลายงวดกันแล้วนะครับนะท่านใดที่ ได้รับชมแล้วนะครับก็น่าจะได้ดูสูตรนี้กันไปนะครับนะและก็ฟันหลักร้อยบนนะครับที่2กับ4นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับแอดฟัน4นะหลักร้อยบนเน้น4นะครับดังนั้นชุดเจาะ3ตัวบนก็จะเป็น6ชุดนี้นะครับ453 451นะแล้วก็457 463 461และก็467นะครับก็เป็นชุดสรุปนะครับของงวดวันที่31นะครับ กรกฎาคมนะ2565ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะถ้าท่านไม่ชอบนะครับก็ ดูเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับนะส่วนท่านเพื่อนท่านใดนะครับที่ไม่มีข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับก็ลองนำข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็เลือกตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับฟังหูไว้หูนะดูข้อมูลนะครับเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของท่านเองนะครับเพราะว่าไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับว่าผลการออกรางวัลนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับสูตรทุกสูตรทุกๆการคำนวณนั้นจึงเป็นเพียงแค่การคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนะครับจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ